อะไรคือสิ่งที่ปอเห็น ปอเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และสิ่งเหล่านั้นเป็นคีย์ที่จะปลดล็อกเรื่องราวต่างๆในชีวิตของผู้คน มันเหมือนเป็นภารกิจที่ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ที่ปอจะได้นำออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้คน จึงเกิดเป็นรายการ Whatporcansee เป็นรายการที่ไม่ใช่แค่เพียงแค่รายการ แต่คนที่มาในรายการและรวมถึงเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่ได้ชม Whatporcansee ด้วยค่ะ อันนี้ทาอะไรอะพี่เล็ก เย็นๆ
อันนี้เหรอคะ ครีมบำรุง PARISCHA ค่ะ
อ๋อ อันนี้ใส่ครีมให้
ใช่ใช่
ผิวพอแห้งใช่ไหม
ใช่ใช่ผิวคุณปอแห้งไง
คอแห้งมาถึงคอเลยนะคะช่วงเนี้ย
ใช่
อันนี้ ของ
ของคุณต่ายค่ะคุณปอใช่ของคุณต่ายเขาเอามาฝากไว้แล้วก็พี่เล็กเขาได้โอกาสลองมาใช้เห็นสรรพคุณก็โอเคอยู่
อ๋อ
อืม ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะเขาเตรียมชุดที่จะมาถ่ายรายการพี่ปอไว้ตั้งแต่ครั้งที่สองแล้วอยู่ๆก็คือลูกเขาป่วยกระทันหันเลยค่ะป่วยแบบไม่น่าเชื่อว่าจะป่วยวันหนึ่งก่อนถ่ายได้นะคะก็เลยแบบ
อยู่ดีๆป่วย ใช่จริงน่าเห็นใจมากเลยอะที่แบบ
ต้องอยู่ดูแลลูก
เหมือนเขาเป็น หัวหน้าครอบครัวเลยนะเป็นผู้หญิงที่ลุกขึ้นมา เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ทำงานหลายๆอย่างแล้วก็ต้อง make money ต้องดูแลค่าใช้จ่ายอะไรในบ้านอะไรแบบเนี้ย ก็ หนักอยู่หลายๆอย่างแล้วเขาเหมือนกับว่าเขาก็กลัวอนาคตเหมือนเขามีความรู้สึกของเขานะ เขามองอนาคตตัวเองไม่เห็นแต่จริงๆอนาคตของเขามันหมายถึงกับว่า ความยั่งยืนอะเหมือนเขารู้สึกว่าเขาจะยั่งยืนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยกับการ ที่เขาประกอบอาชีพนี้เป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้มันจะไปได้ไกลขนาดไหนเหมือนเขามีความกังวลตลอดเวลาเลยอะ
อืม
คิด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 ตลอดเวลาเลยอะแล้วก็ทำให้บางที ตัดสินใจพลาดเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็บางทีมีเหตุที่จะ ไม่ได้ รับสิ่งที่เป็นโอกาสที่เข้ามาไม่รู้ทำไมนะอยากถามเขาเหมือนกันว่าเหนื่อยไหม คือต้องถามคำถามนี้เลยว่าเหนื่อยไหม
เขามาถึงแล้วค่ะตอนนี้เขารออยู่พี่ปอพร้อมไหม
พร้อม
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันก่อน
ไป
เชิญด้านล่างได้เลยค่ะพี่ปอ
คุณต่ายปอชอบครีมคุณต่ายมากเลย PARISCHA
โอ้ขอบคุณค่ะ
เพราะว่า รู้สึกว่าทาแล้วแบบ มันรู้ว่าเป็นเนื้อครีมจริงๆ
อืมค่ะ
ใช่แล้วก็
ค่ะ
มีกลิ่นแต่ว่า เห็นข้างหลังกล่องบอกว่า no fragrance ด้วยแบบว่าไม่มีน้ำหอม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะจะเป็นกลิ่นธรรมชาติ
คือแนวคิดในการทำครีม PARISCHA นี้เป็นยังไงคะ
คือจะบอกว่าใช้เวลาทำค่อนข้างนานเลย คือแนวคิดเนี่ยต่ายทำมาจากตัวต่ายเองค่ะยึดตัวเองมาก่อนเนาะต่ายเป็นคนที่ค่อนข้างรักผิวมาก ก็คือเราเอาประสบการณ์ที่เราดูแลผิวในเรื่องของกลุ่มสกินแคร์ต่างๆเนี่ยค่ะมาแล้วก็มาอยู่ใน PARISCHA ตัวเนี้ยเพื่อให้เป็นตอบโจทย์ในการดูแลผิวของคนไทยในหลายๆผิวให้แต่ละคนได้รับผลลัพธ์ที่แตกต่างกันก็คือมาอยู่ในตัวนี้เลยค่ะ
จริงๆเมื่อกี้พอคุณต่ายพูดอะปอ connect บางสิ่งบางอย่างนะ
ค่ะ
ในตัวคุณต่ายคือ เหมือนคุณต่ายพยายาม จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด หมายถึงว่าตั้งแต่เล็ก เหมือนกับเป็นคนที่ ถ้าไม่ดีอะฉันรู้ว่าอันเนี้ยทำไปแล้วมันเป็นรองอะ ฉันจะไม่ทำตั้งแต่แรก
ก็จริงค่ะ <laughs> ก็จริงอาจจะด้วยแบบว่าเหมือน เราถูกแบบคนรอบข้างแบบเอ้ยเราทำได้เราเก่งนะเหมือนก็กลายเป็นมันถูกเหมือนการปลูกฝังด้วยคำพูดมั้งคะเราก็เลยจะคิดเสมอว่าทำแล้วมันต้องทำให้ได้ต้องทำให้ดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอะไรที่เรารู้สึกว่าจริงๆเหมือนมันเป็นเหมือนกับว่าโอกาสนั้นน่ะเอ้ยมันก็ดีนะถ้าเราได้ลองจะเฟลจะวินก็ไม่เป็นไรหรอกในคนธรรมดาแต่สำหรับคุณต่ายอะเข้าไปในสนามเนี่ยแล้วอะต้องวิน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ คือพอเราอยู่ใน way ค่ะแต่เป็นในส่วนของทำ
อืม
Marketing Manager นะคะมา
อืม
เราอยู่ใน way ของการตลาดมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้ดี ทุกผลงานจะต้องได้ พอได้เสร็จแต่มองว่าตำแหน่งมันจะมา เงินเดือนมันจะมา
อืม
เรามองถึงการเติบโตในหน้าที่ของตัวเอง คือต่ายจะมองว่าต่ายต้องโตขึ้นเรื่อยๆ ไม่โต
ใช่
way นี้ด้วยการอยู่ที่นี่เราก็ต้องย้ายไปเติบโตที่อื่น อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนี้ตลอด
คือคุณต่ายจะเป็นคนที่ คิดอนาคตตลอดเวลา
ใช่ค่ะใช่ใช่
ไม่มีวันไหนหรือว่าไม่มี แม้แต่วินาทีไหนที่ไม่นึกถึงความยั่งยืนในอาชีพการงานเลยคือเหมือนกับเราอะจะมองอนาคตอะ ด้วยบุคคลเป็นตัวอย่างด้วยแล้วก็ด้วยแบบ อะไรหลายๆอย่างอะนอกจากเงินเดือนเรายังมองเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของแบบสิ่งที่เราจะได้รับอะเสมอเลยอะ
ใช่ค่ะใช่เลย <laughs> จริง
เพื่อครอบครัว
ใช่เพื่อความภูมิใจเพื่อให้พ่อแม่สบายใจคือแบบเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแต่เราอยากให้พ่อแม่
อืม อืม
proud ในตัวเรารู้สึกสบายใจว่าโอเคมีเราเป็นลูกแล้วมันแบบโอเคนะไปพูดที่ไหนก็ได้
อืม ซึ่งเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะ
แล้วตัวเราเองก็อยู่ได้
ประถมอ่ะ คือเหมือนกับว่าจะพยายามลงแข่งขัน
ใช่
อะไรหรือว่าเข้าโครงการหรือว่าทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีชื่อเสียง
ใช่แต่อาจจะแบบไม่ได้ลงเองแต่ว่าถ้าถามว่าได้ทุกกิจกรรมของโรงเรียนใช่หมดใช่หมดคือเราทำหมดแต่ว่า
อืม ใช่ เราเนี่ยนักกิจกรรมตัวยง
ใช่ใช่เลยทุกๆอย่างเลยค่ะจนแบบ บางทีคิดว่าเอ๊ะเราไปเรียนหรือเราไปทำกิจกรรมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงสมัครเองแต่ทุกอย่างมันเหมือนมันเป็นการพาไปตลอดหรือ
จุดมุ่งหมายเลยอะอยากเหมือนให้แม่อะไปยืนหน้าเวทีอะเหมือนอยากให้ที่บ้านอะมาเชียร์แล้วแบบนามสกุลชื่อเราหรือคือวงตระกูลเขาอะ อยู่แบบถูกประกาศถูกอะไรอะไรแบบเนี้ยคือมีชื่อเสียงถูกไหม
ค่ะก็อยากให้แบบที่บ้าน proud แล้วอยู่ในจุดยืนที่ทุกคนมองแล้วรู้สึกดีกับครอบครัวเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
อืม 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 เป็นคนที่รักครอบครัวมากเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะรักมากใช่
จริงคือจริงๆ
อืม
drive ด้วยความรักของครอบครัว
ค่ะ ใช่ๆคือเหมือนเพื่อนพูดตลอดว่าจะต้องทำงานเยอะอะไรทั้งที่ที่บ้านไม่ได้ลำบากทำไมต้องขยันทำไมต้องทำหลาย
อืม อืม
way ขนาดนี้เราก็เนี่ยค่ะแบบเพื่อแบบอยากให้ที่บ้านโอเคเราไม่ได้ต้องการให้แบบใครมาอะไรแต่เราอยากให้พ่อแม่สบายใจอยากให้ทุกคน happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเต็มที่
ซึ่งเหมือนมากกว่าเงินนะคือเหมือนชีวิตเราอะโชคดีอย่างที่ว่าเราไม่ต้อง อ่าสนใจว่าจะได้เงินเท่าไหร่ได้เท่าไหร่
คือเหมือนทุกอย่างเราทำเต็มที่เราทำเต็มที่เกิดปัญหาขึ้นเราอาจจะอารมณ์เหมือนแบบได้เกิดความเสียหายไม่เป็นไรจ่ายไปก่อนบริษัทไม่จ่ายเดี๋ยวพี่จัดการอะไรเงี้ยขอให้งานตรงหน้ามัน
อืม
perfect ที่สุดเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวเราโทรไปแม่งานเป็นงี้นะเรามีผิดพลาดตรงนี้นะแม่พร้อม support
เขาจะช่วยโอ้โห
ใช่แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เกิดขึ้นที่ที่บ้านเพราะว่าอย่างออฟฟิศเองเขาก็เข้าใจว่าโอเคมันเป็นปัญหาที่
อืม
accident จริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย something หรือแบบมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คุณต่ายเป็นคนที่เหมือนแบบได้รับความรักจากครอบครัวเยอะมากเลยอะเหมือนปอ
เออ ใช่ใช่ใช่
ความรู้สึกว่าคือคุณต่ายไม่มีช่องว่างในคำว่าความรักเลยอะหมายความว่าเต็มหัวใจมากอะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วความเต็มหัวใจเนี้ยเหมือนมันทะลุเลยอะมันแบบมันล้นอะ
จริง
มันเหมือนเราไปเจอใครเราก็รักคนได้ง่ายมากอะ
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนแบบรักอะคนนี้ก็น่ารักคนนู้นก็น่ารักมันจะมีจุดที่เขาน่ารักแม้ว่าบางคนจะไม่น่ารักกับเรา
ใช่ค่ะใช่จริงจริงคือเราจะแบบเราเห็นแล้วว่าเขาเป็นแค่ประมาณเนี้ยแต่ถ้าเขาต้องการเดือดร้อนแล้วเขามีมุมน่ารักนิดนึงเราก็ช่วยอาจจะใจไม่ได้ไปเต็มร้อยแต่เราช่วยเต็มที่ใช่ใช่
ถูกไหม ช่วย ช่วย เป็นคนที่
อืม
มองเห็น
อืม
ความสวยงามของสิ่งที่ไม่สวยงามได้ง่ายมากเลยอะ สมมติเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบไม่น่าเจอเลยอะแบบ ทำไมต้องพูดแบบนั้นทำไมพี่คนนั้นเอาเราไปพูดไม่ดี มีไหม
มีค่ะ <laughs> อุ๊ยใช่เลยคุณปอคือต่ายต้องบอกว่าด้วยความเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรคือบางทีเราไปเจอเราจะเจอสังคมที่แบบเหมือนเขาไม่ชอบเราตั้งแต่แรกแค่เราเดินเข้าไปเขาก็จะไม่ชอบเรา
เออ
เออคือความรู้สึกแรกคือแบบคุณปอรู้ได้ไงคือมันเป็นแบบ detail ที่เป็น นิสัยเราเป็นเราที่แบบมันค่อนข้างลึกมองจากข้างนอกคือมองไม่ได้มองไม่ออกมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ มันเป็นจุด point เล็กๆที่ตัวเราเองเป็นคนเดียวด้วยซ้ำที่เรารู้แต่รู้ไม่ลึกพอคุณปอพูดออกมามันแบบเออมันใช่อ่ะมันใช่เลยมันแบบนี้เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Whatporcansee
สิ่งที่อยากจะถามปออะวันนี้คืออะไร
คืออย่างด้วยมาธุรกิจเนาะตอนนี้คือมาเวธุรกิจเราเหมือนตอนนี้อยากรับผิดชอบคือก่อนหน้านี้คุณแม่คุณพ่อ
อืม
support ตลอดเราก็อยากเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวและอยาก support ที่บ้าน
เมื่อกี้ตอนปอแต่งตัว
ค่ะ
ปอ connect ว่าเขาว่ามีความกังวลในเรื่องของ งานที่ต้องลุกขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเหมือนแบบมีความรู้สึกกังวลกับงานมากๆเหมือนเขาเป็น หัวหน้าครอบครัวเลยนะเป็นผู้หญิงที่ลุกขึ้นมา เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ทำงานหลายๆอย่างแล้วก็ต้อง make money ต้องดูแลค่าใช้จ่ายอะไรในบ้านอะไรแบบเนี้ยเหมือนมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
จะไปด้วยความยั่งยืนได้ไหมรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะ
ใช่ใช่
จะไปรอดไหมว่างั้นเถอะนี่คือคำถามใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะคำถามนี้เลย
ปอ connect อยู่ข้างบน
ใช่เลยค่ะคุณปอใช่เพราะต่ายอยากแบบที่ผ่านมาไปเที่ยวต่างประเทศทุกอย่างพ่อแม่
ใช่
support หมดอยากวันนี้พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว
อ่า
ในประเทศที่ทุกที่อยากเขาชอบเที่ยวต่างประเทศเนี้ยอยากพาไปมีใช่ก่อนหน้านี้เป็นเงินเขาอยากให้เป็นเงินเราแล้วลูกชายอยากให้อยู่ในสังคมที่ดีเรียนที่ดีครอบครัวอะไรเงี้ย
อ่า คือเป็นเงินเขา อ่า อืม ตอนนี้ยังเป็นเงินที่บ้านนะหวัง
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องอย่างแรกเลยต้องขอบคุณเขาต้อง feel thankful ว่า ขอบคุณนะที่ เป็นสิ่งที่เราทำมาในอดีตสมมติว่าคุณต่ายเป็นคนเชื่อเรื่องบุญกุศลนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณต่ายต้องแบบขอบคุณตัวเองที่ในอดีตเราทำมาดีเราจึงเกิดในครอบครัวที่ดีขอบคุณแบบนี้ก่อนแต่เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขที่เห็นเราเนี่ยยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้
เชื่อเชื่อ ค่ะ อืม ใช่
เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณต่ายเลยอยากรู้ว่ามันจะไปรอดไหมใช่ไหมครีมเนี่ย
ใช่อยากรู้จะไปรอดไหมแล้วจะทำอะไรที่มันจะทำให้ไปได้อีกแบบ อาจจะเป็นเรื่องของคือต่ายค่อนข้างเชื่อของแบบ การไหว้การนับถือการทำเพิ่มมากกว่าที่ไม่ใช่แค่คิดในเวธุรกิจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืม
อยากรู้ว่ามันจะไปเวไหนทำอะไรเพิ่มเติมเสริมดวงเสริมเราที่ทำให้ธุรกิจเนี้ยเป็นของเราจริงๆและมันยั่งยืนได้จริง
อืม คุณต่ายคิดว่าเรามีความสามารถไหม ตัวเองอะ
ๆมีความสามารถค่ะ
มีความสามารถด้านอะไรบ้าง
ด้าน marketing คือต่ายมองว่าต่ายมองตลาดออก
คุณต่ายเคยทำให้แบรนด์อะไรต่างๆประสบความสำเร็จมากเลยใช่ไหม
มีค่ะในบริษัทที่เราทำมาทุกบริษัทแต่อันนี้คือถ้าพูดแบบไม่ได้เข้าข้างตัวเองขนาดนั้นคือเรามองว่าจากผลงานที่เห็นแล้วจากเพื่อนร่วมงานที่เห็นเรารู้สึกว่าก็ทุกที่ที่เราไปทำก็ค่อนข้าง
อ่า สำเร็จ
success ใช่ค่ะ
เนี่ยแหละ เสริมดวงคือความสามารถเราเอง
อืม ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช้ความสามารถตัวเองเลย
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ก็จริงก็เคยพูดกับแฟนเหมือนกันว่าเราจะลองมานั่งทำเหมือนเราทำงานบริษัทดีไหมให้เป็น feel นั้นเลยที่มานั่งเขียนแผน Marketing Plan Year Plan
ถูก จริงๆถึงเวลาตั้งแต่ก่อนจะเปิดตัวแล้วเราต้องคิด Marketing Plan ตั้งแต่ก่อนจะเปิดตัวแล้ว
อืม อืม ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่คุณต่ายอ่ะดันไม่มั่นใจกลัว feedback ที่ไม่ดีแค่นั้นเอง คุณต่ายอ่ะทำแบบเหมือนที่เคยทำงานที่บริษัทเลยว่าตัดเรื่องราวของ
ค่ะ
feedback ตัดเรื่องราวของอะไรไปเลยไม่ต้องคิดถึงคำวิพากษ์วิจารณ์แต่ทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดทำไปเลย
อืมอืม
ทำยังไงการตลาดเรารู้อยู่แล้วอ่ะเราทำให้ตั้งหลายบริษัทใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเอาหัวใจของการทุ่มเทให้คนอื่นอะ
อืม
มาแค่เปลี่ยนมาว่าเราทุ่มเทให้เรา แต่ถ้าเรารู้สึกว่า โอ้ย เราทุ่มเทให้เราเราออกเราย้ายจากตัวเองมองตัวเองอะเป็นคนอื่น เดี๋ยวเราอาจจะทุ่มเทให้คนนี้
ใช่พยายามอยู่เหมือนกันพยายามจะบอกตัวเองว่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันคง
เอาแบบนี้
success ไปก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเราพยายามอยู่แบบ
ใช่ มั่นใจในศักยภาพเลย
ค่ะ อืม
มั่นใจในความสามารถ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ
ค่ะ
เราลองนึกถึงสมัยที่เราแบบทำให้คนอื่นน่ะ ไม่งั้นพวกต่างๆ บริษัทต่างๆ ที่เราเคยเป็นพนักงานให้เขาหรือเคยสร้างช่วยเขาสร้างแบรนด์ในมุมของ
ค่ะ
marketing เนี่ย
ค่ะ
เขาคงไม่ปังหรอก แต่เขาปังนะ
ใช่ใช่ใช่
จำคำที่ปอพูดไว้ จากเนี้ยถ้ารู้สึกว่า ทำยังไงไม่ถูกจะมูอะไรยังไงกลับมามูให้ตัวเอง กลับมาชื่นชมตัวเองก่อน
ค่ะใช่ใช่
ฉะนั้นเสียงในโลกใบนี้ ไม่เกี่ยว เสียงในใจตัวเองอะสำคัญที่สุด
ค่ะ อืม ก็เรื่องของความมั่นใจตัวเองคือเรามองตลอดว่า เราทำได้ไหมทำได้ไหมนะแต่คนรอบข้างก็บอกว่าเฮ้ยเก่งเราทำได้ทุกคนบอกทำได้แต่เราก็แบบทำได้จริงเหรอทำไมมันยังไม่ได้มันยังไม่สุดอ่ะมันจะมีความสะดุดในความแบบเรายังไม่เชื่อตัวเองแบบขนาดนั้นแต่วันนี้แบบคุณปอบอกว่า ให้เชื่อตัวเองเพราะว่าสิ่งที่เรามีอ่ะ มันดีมากแล้วแบบให้เชื่อตัวเองแต่ก็เลยแบบ โอเคจะกลับไปมองตัวเองแล้วเชื่อตัวเองแล้วก็จะตั้งใจทำให้มันแบบที่สุดจริงๆเหมือนต่ายจะแบบพราวในตัวคนอื่นมากกว่า ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยจริง
เป็นคนให้คุณค่าคน
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เหมือนกับเคยมีคนอะไม่ให้คุณค่าคุณต่ายช่วงหนึ่งของชีวิตอะเหมือนเคยเจอคนพวกนั้นอะ เจอคนที่ไม่ให้คุณค่าคุณต่าย คือคุณต่ายก็ทำดีกับเขา แล้วเขาไม่ให้คุณค่า จนเรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าถูกไหม
ก็ fail เหมือนกันเราก็เลยถอยออกมาอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่มีความหมายเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งก็หนักอยู่อะไรเงี้ยเราก็โอเคงั้นตัดสินใจก้าวออกมาดีกว่าเพื่อเราจะได้มายืนที่แข็งขึ้นแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
Fail ใช่
ใช่
ฉะนั้นในเทปนี้เนี่ยนะคะเป็นแรงบันดาลใจมากเลยอะคนเก่งๆในประเทศไทยอย่างคุณต่ายเยอะมากเลยอะ
ใช่ใช่ อืม
แต่คุณต่ายรู้ไหมว่าทำไม คนที่คุณต่ายเจอกลุ่มคนอะไรก็ตามจริงๆไม่ใช่คนเดียวหรอก บริษัทต่างๆที่คุณต่ายอยู่อะก็จะมีแหละเพียงแต่เขาบอกเราโดยตรงหรือเขาบอกผ่านคำวิจารณ์อย่างอื่นหรือเขาบอกผ่านเหตุการณ์ที่แบบเรารู้สึกว่า
ค่ะ
ทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไอเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าทำไมมันเกิดขึ้นกับเราอะมีคนทำให้มันเกิด
อืม
มันก็เลยทำให้คนเก่งๆอย่างคุณต่าย
อืม
ที่ปอบอกเมื่อสักครู่เนี้ยว่าเต็มประเทศไทยเลยอะไม่กล้าแสดงศักยภาพขึ้นมาเต็มที่
อืม
เพราะว่ามันเกิดเหมือนกับการเมือง ในที่ทำงาน
ใช่ใช่
ในบริษัท
ใช่
มันเกิดการอิจฉาริษยานี่พูดตรงๆมันเกิดความแบบว่า
ใช่
เธอเป็น junior ฉันเป็น senior มันเกิดความ seniority มันเกิดอายุเธอยังน้อยอะเธออย่างนี้แล้วก็เลยทำให้คนที่ดีๆมีความเก่งแล้วก็มีผลงานจริงอะไม่ค่อยได้
ใช่
ฉายแสง
ค่ะใช่
ฉะนั้นนับตั้งแต่ต่อไปเนี้ยเป็นช่วงเวลาของคนดีที่ต้องฉายแสง คนเก่งที่ต้องฉายแสง
ค่ะ
ถ้าคนดีคนเก่งไม่ยอมปรากฏตัว ไม่ยอมฉายแสงแล้วก็ไม่ยอม สร้างคุณค่าให้ผู้คนจากความสามารถของเราอะประเทศก็เดินไม่ได้นะ ปอมองเห็นว่าคุณต่ายเคยคิดว่าตัวเองเป็นจุดจุดหนึ่งที่จะนำพาประเทศไทยเจริญด้วยอะ
ก็จะเป็นคนที่ชอบคิดใช่จะเป็นคนที่ชอบคิด
ผ่านผลงานอะ ชอบคิดว่าอะไร
จะชอบคิดว่าอย่างสมมุติเจออะไรเอ๊ะทำไมไม่ทำอย่างงี้อย่างงี้อย่างเหมือนบางทีเขียนบทหนังอย่างเงี้ยค่ะต่ายเคยประกวดบทหนังด้วย
อ๋อ
ชอบเขียนบทอย่างบางทีมีอันหนึ่งที่คุณปอพูดว่าบางทีเรื่องเงินไม่สำคัญอย่าง มีพี่บางคนมาให้เขียนบทให้แต่ก็บอกไม่คิดตังค์นะแบบอยากให้มัน success อยากให้เขาได้ success อะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดค่าเขียนบทเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็มีอย่างก่อนอันเนี้ยเขียนบทเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย
คือปอมองเห็นว่าคุณต่ายอ่ะเมื่อกี้ที่ปอบอกว่า
ค่ะ
คำว่าประเทศไทยเลยอ่ะคือเหมือนกับอยากเป็นตัวแทน
อืม
ประเทศไทยไปเลยอ่ะแต่มันไม่ยังไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรพอพูดมาแบบเนี้ยพอแบบ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากเลยในใจคุณต่ายอ่ะ จริงๆคุณต่ายทำได้ มากเลยนะเอาจริงๆนะมากกว่าครีม อย่างเดียวครีมเป็นหนึ่งอย่าง
อืม ค่ะ
อะไรเป็นอย่างที่สองสามสี่ทำได้หมดเลยเพราะว่าคุณต่ายมีความสุขกับการเขียนบทนะ
ใช่ใช่ค่ะจริงๆก็รับอย่างรับตลอดถ้าใครให้มาก็คือรับก็เขียนมาแบบ2-3เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเมื่อก่อนประกวดก็ประกวดเขียนแบบ storyboard โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยคือทำชอบเป็นคนที่คิดใช่ใช่ค่ะใช่
เหมือนเป็นคนจินตนาการคิดแล้วแบบเชื่อมโยงร้อยเรียงแล้วก็เหมือนมองเห็นภาพ
ใช่ๆ
อะไรจากต้นยันจบ โอ้เนี่ย
ใช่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 
เหตุการณ์เหล่านี้มันคุณต่ายทำครีม success อยู่แล้ว
อืมขอบคุณค่ะ
คือจะไม่ว่าจะไหว้พระอะไรก็คือไหว้ไปนั่นแหละค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดี
<chuckles> ค่ะค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีทำบุญไหว้พระมันดีหมดอยู่แล้วว่ามันปออยากสนับสนุนด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องครีมหรอกที่คุณต่ายอยากทำประสบความสำเร็จอะจริงๆมันคือการทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองอะพาประเทศไทยอะ ออกสู่ global มากกว่าเพราะว่านะ
อืมอืม
ในใจคุณต่ายคิดแบบนั้นใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมก่อนหน้านี้มีทำซีรีส์กับเพื่อนเราก็จะทำไปจีน
อืม เอ้า
อาจจะเป็นแบบเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็อยากให้แบบเอ้ยซีรีส์เราอะไปได้ประเทศเพื่อนบ้านไปจีนไปลาวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คืออยากให้คนเห็นว่าเนี่ยเป็นซีรีส์จากเมืองไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วเราคือคนเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความแบบนั้นเหมือนกัน
เออ เออ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ใช่ <chuckles> แต่แบบเราก็เหมือนมั่นใจแต่มั่นใจไม่สุด
เมื่อกี้ที่ปอ connect อยู่ตอนแต่งตัวปอบอก
<chuckles> ค่ะ
กล้องอ่ะบอกว่า
ค่ะ
คุณต่ายอ่ะเหมือนทำอะไรแล้วทำไม่สุดเลยอ่ะ
ใช่ใช่
มันเป็นลักษณะแบบมันทำไม่สุดไม่ใช่ว่าอะไรล่ะมันเป็นจากตัวเองเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะใช่
อยู่ดีๆตัวเองก็รู้สึกว่าอย่าเลย
หยุดเอง ใช่ใช่
อยู่ดีตัวเองก็จะรู้สึกว่าพอเหอะ ไม่เอาละ แต่ว่าไม่ใช่แบบความไม่สู้นะแต่มันเป็นความอยู่ดีมันเกิดไม่มั่นใจมันเกิดความลังเลมันเกิดความสงสัยมันเกิดความแบบว่า
ค่ะ
คงไม่ใช่เราฉะนั้นคุณต่ายจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราบ่อยมากอ่ะ มันไม่ใช่เราหรอกมันไม่ใช่หรอก
ใช่ค่ะใช่ ใช่
แต่คุณต่ายลองนึกดีๆว่ามันมีเหตุการณ์ ที่บอกเสมอว่ามันใช่เรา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 เสมอเลย
หรืออย่างบางทีมันมีโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นงานใหญ่มากเหมือนแบบเป็นขององค์กรใหญ่ๆเลยแต่อาจจะไม่ขออนุญาตเสนอชื่อแต่แบบ
อืม อืม อืมอืม
เขาก็เป็นนายใหญ่เลยแบบงบเป็นร้อยล้านเนี่ยเขาก็โทรมาให้เราทำ
อืม
marketing แต่เราบอกว่าเฮ้ยเราสู้กับอีกบริษัทหนึ่งไม่ไหวเราคิดเองคนเดียวแต่เราจะต้องไปรวมทีมมาโอเคแต่มีทีมแต่เราก็เหมือนแบบปฏิเสธไปเขาบอกให้ลองมาเสนอสิ
อืม อืมเขาอยากได้เราอ่ะเขาเอาเรา
สุดท้าย ใช่เขาโทรมาเองเลยด้วยซ้ำอะค่ะซึ่งเราก็แบบ
เออ คือขามันก้าวไปข้างนึงแล้วแต่ก็พลาดโอกาส
ใช่ค่ะ ใช่
เสมอเลย
ใช่ใช่ค่ะแล้วเราก็ไหวไหม
แล้วมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เข้ามาแทรกตอนนั้นพอดีทำให้เรารู้สึกว่าเออเพราะว่าเออไม่เป็นไรเพราะว่ามีเหตุการณ์นี้เสมอ
อย่างเงี้ย ใช่ใช่ค่ะจะ
เหมือนกับการที่ไม่ได้มาถ่ายรายการสองรอบทีมงานสู้มากเลยนะที่แบบว่ายังไงคุณต่ายก็ต้องมาถ่ายเพราะว่า
ค่ะ
เหมือนปอก็ connect ว่าคุณต่ายต้องมา คุย sharing กับปอเรื่องเนี้ยไม่งั้นคุณต่ายผ่านไม่ได้
ค่ะ แต่เชื่อเรื่องของดวงสมพงษ์การมาเจอกันต่ายมองว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบได้มาเจอกันในวันนี้คือต่ายเรื่องเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแล้วต่ายมองว่า มันเป็นวันที่มาเจอกันแล้วคุณปอให้คำตอบในเรื่องของธุรกิจเองเรื่องของชีวิตต่ายเองแบบสิ่งที่มันเป็นปัญหาแบบพอยเล็กๆแต่มันจะทำให้เกิดความยิ่งใหญ่ขึ้นในปัญหาพอยเล็กๆนั้นได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นเราต้องมาวันนี้แล้วเราต้องได้มาคือคุณปอต้องให้เรามาอีกอะไรเงี้ยค่ะ
คุณต่ายมี connection ดีๆเยอะมากเลยนะเท่าที่ปอ connect อะที่พร้อมให้โอกาสเสมอคุณต่ายโทรกลับไปหาเขานะ
ใช่ใช่
คุณต่ายไม่โทรหาเขาไม่แบบไม่ connect กับเขาต่อไม่เชื่อมโยงกับเขาต่อ เขาก็บอกคิดว่าคุณต่ายหายไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเราก็ไม่ได้ติดต่อเขาเองอะไรเงี้ยใช่อย่างเหมือนเล่นซีรีส์เราก็แบบเราไม่สวยอะเราจะไปเป็นดาราเหรอเราไม่สุดหรอก
เอาเรามี character ที่เขาต้องการแล้วอะแล้วในงานแสดงอะมันไม่ต้องใช้คนที่เขาเรียกว่าตรงตามแบบที่เราเขาอาจจะคิดว่าเออต้องง่ายอย่างนี้ถึงสวย
เออ ค่ะ
แต่เขาต้องการคนที่มี character อย่างนี้มากกว่าเขาไม่ได้อยากให้คุณต่ายไปต้องทำงานได้เหมือนใครแต่เขาต้องการความเป็นคุณต่ายเนี่ยแหละถูกไหม
ค่ะ
แค่นั้นเอง เพราะว่าเนี้ยเป็นความสำคัญที่สุดคือ
ค่ะ
พาประเทศไทยอะไปประสบความสำเร็จเมืองนอกนะแค่นี้เลยขอบคุณคุณต่ายมากที่วันนี้มานะ
ได้ ค่ะอ่า ค่ะขอบคุณมากเหมือนกันดีใจมากๆแบบมันเหมือนหลายครั้งที่เราคลาดกันแต่เรารู้สึกแบบมันต้องมีอะไรแต่แค่รู้สึกว่าแบบสัมผัส
2 เดือนแล้วอะ
ใช่สัมผัสได้แบบต้องมีอะไรมันเป็นความรู้สึกแบบก็คุยกันกับที่บ้านว่าแบบทำไมแบบมันมีการเลื่อนแล้วก็ยังได้อยู่แบบตอนแรกก็ดีใจที่ได้มาแต่แบบพอมีการเลื่อนก็แบบเอ๊ะจะยังได้มาไหมแต่สุดท้ายก็ยังได้อยู่แต่แบบต้องมีอะไรแน่ๆที่มัน สื่อสารถึงกันได้
ฉะนั้นอะต่อไปอะถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่เราจะไม่ได้รับโอกาสนั้นที่คนยื่นมาให้
ค่ะ
จำวันนี้ได้ให้ได้เสมอนะจำไว้เสมอว่า
ค่ะ
มันเป็นของเรา
ค่ะ
มันเป็นของเรา เราใช่เขาเลือกเรา เขาเลือกเราเพราะเรา
ค่ะ
มีความสามารถ ถ้าไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใคร คือเป็นคนอื่นไม่ได้หรอกมันก็ต้องเป็นเรานี่แหละ
ค่ะ สิ่งที่ต้องไปท่องจริง
โอเคขอบคุณคุณต่าย
ค่ะ ขอบคุณมากเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแรงบันดาลใจดีๆมากๆจริงๆมันเหมือนแบบ เปิด ทำให้แบบไปต่อได้
อืมโอเค
ค่ะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
Whatporcansee.